อาร์มได้ยินไหมครับอาร์ม พี่สุภชัยครับได้ยินไหมครับ ถ้าได้ยินแล้วผมลุยต่อเลยนะครับ ได้ยินนะ ได้ยินครับขอบคุณมากครับพี่เฉลิมพลน่ารักที่สุดเลยงั้นผมลุยต่อเลยนะครับมาพี่ไม่วิ่งฝ่ามือโลรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับมา สวยนะครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาได้ใบสปอร์ตได้เบาะหนังเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ สวยเลยซอกเดิมน็อตเดิมนะครับน็อตเดิม พี่ยอดจัดผมได้หนึ่งล้านผมไม่ขายผมขายแค่ เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทยังไม่พอแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้พี่ด้วยยังไม่พอแถมประกันภัยชั้นหนึ่งร่วมๆ สองหมื่น ให้พี่ด้วยนะครับหรือว่าพี่จะดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ รับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้า ได้เลยนะครับแต่ประกันภัยชั้นหนึ่งพี่จ่ายเองนะถ้าพี่เลือกรับดอกเบี้ยตัวนี้เพราะมันถูกมากจริงๆนะครับตลอดอายุสัญญานะครับของผมได้จริงนะครับปกติผมทำให้เฉพาะรถพรีเมียมนะครับแต่ตอนนี้ผมทำทุก segment เลยนะครับทำทุก segment เลยพิเศษเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะครับขอบคุณมากเลยครับชัดๆได้ยินแล้วค่ะขอบคุณมากเลยครับพี่ลูกหมูนะครับนี่ ขอบคุณมากครับพี่นัทโอ้โหขอบคุณมากเลยเป็นกำลังใจให้ผมหมดเลยนะครับนี่วันนี้นะฮะวันอาทิตย์นะครับทีมงานเราก็มีทีมล้างนะฮะ มีทีมล้างด้วย ไปดูทีมล้างไหม
อ่ารถก่อนพี่
อ๋อรถก่อนนะเอารถอ่ะโอเคโอเคโอ้ผมนี่ชอบแบบไปนู่นไปนี่ตลอดเลยมันมันมีหลายอย่างให้แบบอยากบอกนะครับว่าแบบรถในคาเขาเยอะจริงๆนะครับแล้วรถเราสวยและทีมงานของเราคุณภาพจริงๆนะครับเราทำงานทุกวันเราทำงานทุกวันนะครับเพื่อ เพื่อบริการให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับและเพื่อ คัดสรร เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าเองค่ะนะครับนะนี่ สวยนะครับสวยนะครับ ประตูท้ายไฟฟ้านะ ประตูท้ายไฟฟ้าไฟท้าย แอล อี ดี ไฟโคมไฟสวยเลยนะครับเดี๋ยวผมขัดเคลือบสีให้อย่างดีนะครับขัดเคลือบสีให้อย่างดีสวยนะครับแม็กสวยทั้งสี่วงนะครับแม็กสวยทั้งสี่วงอ่า นี่ มามาดูภายในกันหน่อย เวลาดูรถพี่เปิดประตูซื้อรถมือสองนะผมแนะนำให้ดูซอกเลยให้แนะนำให้ดูซอกเลย อ่าซอกเดิมนะครับซอกเดิม สวยมาก เข้าประตูด้วยนะครับ เปิดให้ดูเลยนะครับ อ่า นี่ สวยนะครับ เรามาดูภายในกันหน่อยครับ น้องตั๊ด สตาร์ทเลยนะครับ วิ่ง สามหมื่นเก้าพัน โลนะครับ รถผมไม่แท้นะครับ ทุกคันนะครับ ตัวนี้เป็นตัว จี ที Premium ด้วยนะครับ บางทีซื้อรถนะ อย่าหลงรุ่นนะ อย่าหลงรุ่นนะครับ มี cruise control มี paddle shift นะครับ มีจอกลางนะครับ เพดานสวยนะครับ เพดานสวยสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับนะ มีตัวก็ไอกระจกมองหลังนะ ปรับแสงนะครับ แล้วมีกล้องบันทึกหน้าแบบอย่างดีนะครับ แล้วพี่ดูแผงประตู แผงประตูยังสวยเลยครับ ไม่มีริ้วรอยเลย รวมถึงคอนโซลด้วย ไม่มีคราบกาว ไม่ไม่ได้เอาอะไรมาติดให้แบบ นะ สวยเลยนะครับ แล้วมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะครับ นะ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วย ต้องใส่เกียร์ถอยหลังถอยหลังเหรอ อ่ะ
เมาละ โอเคพี่อะ
อย่าปล่อยนะเว้ย นี่นะครับ มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ด้วยนะครับ นะ อ่า มีแอร์ออโต้นะครับ ปรับอุณหภูมิได้สองฝั่งเลยนะครับ นี่ สวยเลยนะครับ สวยเลย คอนโซลกลางก็สวยนะครับ มีที่วางแก้วด้วยนะครับ มีเบรกโฮด้วยนะครับ มีเบรกโฮด้วยนะครับ แล้วก็ มี นี่นะครับสำคัญเลยนะครับ หูฟัง นะครับ หูฟัง อ่า อุปกรณ์ครบนะครับ อุปกรณ์ครบเลยนะครับ อุปกรณ์ครบเลย เดี๋ยวนะ อ่ะ มา สวยมากนะครับ สวยมาก มา เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ มาดูห้องเครื่องกัน รถเจ็ดที่นั่งผมเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์กลางนะครับ ไซส์กลาง แล้วใครที่แบบดูอ่า อะไรนะ Xpander Cross พี่ไมล์พันโลสองพันโล มีคนจองผมเยอะมากเลยนะครับ เข้ามาพี่ผมมีรถใหม่เข้ามานะครับ สีเทาดำ นะครับ สีบอลรู้สึกว่าติดจองซื้อสดไปแล้วนะครับ ไมล์พันโลนะครับ ซื้อสดไปแล้ว ไอตัวสีเทาดำเข้ามาใหม่นะครับ ไมล์สองพันโล พี่เข้ามาเลย เข้ามาก่อนพี่ได้ก่อน หมดแล้วหมดเลยนะครับรถรถนี้ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะครับนะ แล้วพี่ได้ feeling ป้ายแดงอ่ะ feeling ป้ายแดงอ่ะ ออกรถยี่สิบบาทอ่ะ เออ ออกรถยี่สิบบาทพี่ นะครับ แต่ลูกค้ามาซื้อสดกับผมเยอะเหมือนกันนะ นี่ ซื้อรถต้องแบบนี้พี่ พี่ดู น็อตไม่มีขยับนะครับ ตะเข็บไม่มีแกะ รถผมไม่มีชนนะครับ รถผมไม่มีชน สวยมากๆนะครับ สวยมากๆ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ นี่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โอ๊ตนะครับ สวัสดีพี่พัชรี รถสวยมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยครับ พี่พี่นลินนะครับ สวัสดีครับไอฮิม สวัสดีครับ นี่ พี่ดู นะครับดูเครื่องนะครับหัวน็อตใสนะครับนะน็อตใสน็อตสวยสีแต้ม mark ครบทุกจุดนะครับ คือสี mark แต้มตรงจุดเนาะมันการันตีว่ารถไม่มีการรื้อเครื่องหรือว่ารื้อทำอะไรสักอย่างนะครับนะอ่าเพราะว่าเวลาเราออกรถป้ายแดงครับเขาต้อง mark ให้ถ้าเราไปรื้อหรือว่าไปอะไรอ่ะเขาจะตัดประกันเราออกนะครับนี่ สวยมากสวยมากนะครับ ตัวนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ สวยเลยนะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน นะครับผ่อนแค่ หมื่นห้าพัน ออกรถ ยี่สิบ บาทนะครับได้ประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับได้ประกันภัยชั้นหนึ่งเวลาใครบอกว่าแถมประกันพี่ดูเรื่องดอกเบี้ยด้วยนะฮะประกันการแถมประกันมีหลายแบบนะครับแต่ให้เอคาใช้คำว่าแถมคือจ่ายให้ลูกค้า ถ้าสมมติว่าไปบวกดอกเบี้ยไปรวมในยอดจัดอ่ะผมว่ามันเป็นการโยนภาระให้ลูกค้าไม่ได้เรียกว่าแถมถ้าแถมผมจ่ายให้นะครับผมจะเน้นดอกเบี้ยถูกๆให้ลูกค้าผ่อนถูกๆพี่ลองคำนวณนะครับถ้าสมมติว่ามันต่างต่อเดือนละแปดร้อยพี่เอาแปดร้อยคูณแปดสิบสี่งวดเป็นเท่าไหร่พี่เอาตังค์อย่างนั้นไปออมให้ลูกดีกว่านะครับไปใส่ออมสินให้ลูกดีกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าไปต่อยอดธุรกิจดีกว่านะครับนะมาคันนี้ผมบอกเลยว่าถูกมาก ผมช่วงนี้ผมเน้นจบง่ายนะครับโอ้มีเข้ามาใหม่ด้วย เดี๋ยวให้ดูเลย นะครับมีเข้ามาใหม่ด้วยรถเชียงรายมือเดียวเพิ่งได้มานะครับ จะใส่แม็กเดิมก็ได้นะครับอันนี้เขาใส่แม็กแต่งกันมาผมมีเก็บแม็กเดิมไว้อยู่แล้วนะครับนะพี่อยากได้แบบไหนพี่บอกสวยมากเดี๋ยวผมพาไปดูยังไม่ได้ล้างเลยนะฮะ คันนี้นะครับเป็นลูกค้ามา turn กับผมนะครับ turn กับตัว Legender นะครับไปนะครับตัวนี้พี่ คือเป็นตัว G นะ ของผมอะเรื่องรุ่นพี่ไม่ต้องห่วงตัว G ตัว G หน้ากระจังนี้แล้วนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับปีผลิต ยี่สิบสอง แต่จดทะเบียนปีนี้นะครับเขาลากจดแหละเขาลากจดแหละนะครับนะเขาน่าจะออกประมาณ ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเนี่ยแหละแต่เขาลากจดมาจดปีนี้นะครับก็เราได้ปีจดปีหกเจ็ดด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัว G กระจังหน้าแบบนี้แล้วแล้วผมขายราคาไม่แพงผมขายแค่ เก้าแสนเก้าหมื่น พี่ดูนะ เก้าแสนเก้าหมื่น พี่ได้อะไรบ้างได้ประกันภัยชั้นหนึ่งแต่รถผมสวยนะได้สีขาวได้กระจังหน้านี้แล้ว ไม่วิ่ง ห้าหมื่น โลผมบอกเลยว่าผมตั้งถูกผมบอกเลยว่าผมตั้งถูกเพราะเดือนนี้นะผมเน้นจบทุกคันพี่เข้ามาเถอะพี่ได้รถสวยได้ราคาดีได้เงื่อนไขพิเศษด้วยนะครับมาสีขาวสวยเลยสีขาวมุกด้วยแม็กสวยแม็กลายนี้แล้วเบาะหนังเบาะไฟฟ้าด้วยเอ้ยตัว G แม่งเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ คือ มี paddle shift ด้วยนะ มี paddle shift ด้วย นะครับแต่ผมบอกเลยว่าความจริงอ่ะประตูท้ายอ่ะมันไม่ใช่ไฟฟ้าแต่ผมอ่ะไปใส่ไฟฟ้าแบบ kick sensor ด้วยนะครับไม่บอกก็ไม่รู้อ่ะแต่บอกอ่ะผมผมชัดเจนของผมชัดเจนนะครับของผมชัดเจน บอกเลยว่ารถอาจจะเป็นรุ่นธรรมดา แต่ผมทำให้ไม่ดูธรรมดา เพราะมันเป็นรถ เอ เค นะฮะอ่าผ่อนแค่หมื่นหกพี่ พี่ได้รถปีใหม่ๆใหม่น้อยๆโคตรสุดอ่ะ ผมบอกเลยว่าสุดมาก ปีผลิต สองพันยี่สิบสอง นะ ได้จดปี หกเจ็ด รถลำปางมือเดียว และราคานี้พี่ไม่ต้องหาเลยโคตรถูก โคตรถูก แล้วรถ เอ เค นะครับ ไม่ใช่รถมีตำหนินะ พี่เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ จนน้องๆทีมงานบอกพี่เอาจริงเหรอ ขายจริงเหรอ เอามา เน้นจบลูกค้านะครับ ขายเอา ขายเอามัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด ลูกค้าต้องประทับใจ ลูกค้าต้องได้รถที่ดีที่สุดนะฮะ นี่ มา สวย สวยเลยพี่ น็อตไม่มีขยับนะครับ ตะเข็บไม่มีแกะ รถผมไม่มีชนนะครับ รถผมไม่มีชนนะครับ แล้วผมใส่นี่ ประตูท้าย อ่ะอาร์คเดิมนะ อาร์คเดิม รถเอคาเช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคันนะครับ พี่ตัดดูท้ายหน่อย นี่ ท้ายไฟฟ้าผมใส่มานะครับ เส้นสวย สวยเลยนะครับ สวยเลย แล้วใส่ไม่ได้แบบไปใส่ธรรมดานะ ที่นี่ไม่มีธรรมดาครับ ที่นี่ไม่มีธรรมดา ออปชันอะไรต้องอย่างดี ต้องผมผมใช้เอาซอร์ที่รับประกันคุณภาพของสินค้าด้วย รถผมดีแล้ว ลูกค้าถูกใจทุกอย่างแล้ว ของแถมไม่ดีผมผมไม่เอานะ นี่ ผมผมให้ติดแบบ kick sensor แล้วดูท้ายหน่อย นี่อันนี้ไม่ได้ล้างเลยนะครับ ผมอยากไลฟ์อันนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ให้เห็นพื้นสวยๆเลยครับ รถลำปางนะครับ ยางไหลไม่ไม่เคยลงดินนะครับ ยางไหลสวยเลยนะครับ มา เดี๋ยวมาดูภายในหน่อยนะครับ มาดูภายในหน่อย พี่ตั้มคุยในไลน์ครับ พี่ไลฟ์สดอยู่ อ่า นี่นะครับ ลูกค้าก็เต็มร้านนะครับ มา น็อตไม่มีขยับนะครับ สวยมาก ได้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าด้วยนะ แอร์แบ็กรอบคันนะครับ นะ นี่ แต่ผมขออภัยนะ ผมไม่ได้ทำการบ้านว่าตัว G กับตัว V มันต่างอะไรตรงไหนบ้างนะครับ แต่ที่แน่ๆที่ผมรู้ก็คือประตูท้ายอ่ะมันไม่ใช่ไฟฟ้า แล้วผมไปใส่มาเองนะครับ แต่ตัวเนี้ยคือได้เบาะหนังด้วย แล้วก็ได้ไอตัวเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ ได้เบาะไฟฟ้าด้วย อ่า พี่ปี สองพันยี่สิบสอง ราคาเนี่ยบอกเลยว่าไม่แรง และได้ประกันภัยชั้นหนึ่งด้วย สนใจรีบเลยนะ ผมบอกเลยผมไม่ได้ไลฟ์อ่ะมีคนจีบแล้วนะ คันเนี้ยมีคนจีบแล้วนะ นะ แต่ลองดูพี่นะแอร์ออโต้แล้วแบบรถสวยอะรถสวย รถสวยอะรถสวยพี่ ผมบอกเลยว่าพี่ถูกอะผมบอกเลยว่าถูกอะอ่า พี่ดู พี่ดูตืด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 สวยมากนะครับ สวยมาก ไม่มีที่ติเลยนะครับ นี่ไม่มีที่ติเลยนะฮะ ไม่มีที่ติเลย นี่นะครับ มี Apple CarPlay ด้วยนะครับ มี Apple CarPlay ด้วยนะครับ แล้วก็เพดานไม่มีเจิมนะครับ สวยสะอาดเรียบร้อยนะครับ แล้วก็มี Paddle Shift นะครับ มี multifunction นะครับ ไมล์วิ่ง ห้าหมื่นสองพัน โล รถผมไมล์แท้ทุกคันนะครับ รถผมไมล์แท้ทุกคัน ตัวนี้เป็น ออโต้เนาะ เกียร์เป็นแบบขั้นบันไดนะครับ สามารถเล่น Tiptronic ได้นะครับ บวกลบเล่นเกียร์แบบ manual ได้ เปิดห้องเครื่อง ใครหาเจ็ดที่นั่งนะครับ เข้ามาเถอะพี่ เข้ามาเยอะมากนะครับ เพราะผมบอกเลยว่าเดือนเนี่ยเจ็ดที่นั่งผมขายดีมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไซส์กลางนะครับ ไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ เพราะหลายๆคนมีแผนจะหยุดยาวอยากได้รถครอบครัวนะครับ อยากเปลี่ยนรถ turn รถพี่เข้ามาเลย และที่นี่นะครับ ถ้าอยากเปลี่ยนรถนะ ผมบอกเลยผมมีราคาให้ทุกคัน แต่ไม่จำเป็นต้องขายให้ผม ระหว่างทาง ระหว่างทางที่แบบรอการจัดไฟแนนซ์รอการเข้าศูนย์เตรียมรถของผม แล้วมีใครให้สูงกว่าเท่ากว่าแล้วพี่อยากขายพี่ขายเลย ผมไม่อยากให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเฮ้ยผมซื้อรถที่คุณคุณมากดราคาลูกค้ารถผมอะไม่ใช่ ผมอยากมีไม่อยากให้ลูกค้ามีความรู้สึกอย่างนั้น พี่ขายสูงกว่าได้พี่ขายเลย ไม่ต้องเกรงใจผมนะครับ นี่ แต่ถ้าสมมติว่าซื้อขายกับผมนะ ผมปิดสัญญาให้ทันทีนะครับ เหมือนที่ผมซื้ออะไรนะ อันผาดอะยอดปิดสองล้านกว่าผมปิดบัญชีให้ทันทีเลยไม่ถือสัญญาลอยด้วยนะครับรถทุกคันผมปิดสัญญาเลยสบายใจทั้งผมและพี่ด้วยนะครับ นะ ผมไม่ชอบทำอะไรให้มันคาราคาซังทำให้จบและสบายใจนะครับ นี่น็อตสวยนะครับ เดี๋ยวดูแก้มให้ อ่ะแก้มสวยนะครับ ไม่มีขยับ นะครับนะ เครื่องสวยนะครับ เครื่องสวยเป็นเครื่อง สองจุดสี่ นะครับ พี่ปีผลิตปี สองพันยี่สิบสอง ได้จดปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยนะครับนะไม่วิ่ง ห้าหมื่น โลรถลำปางมือเดียวนะครับ ตัวเช้งแล้วนะ ราคานี้บอกเลย ถูก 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 ถูกเลยแหละ คือวันนั้นนะตั้งไปแล้วแหละ จะเปลี่ยนราคาไม่เอาอ่ะ ผมแบบคำไหนคำนั้นเลย ไปเลยนะฮะ ไปแล้ว คือตั้งไปแล้วนะฮะ นี่สวยนะครับ สวยเลยนะครับ เส้นฝากระโปรงหน้าเดิม จุดหน่วงความร้อนของเดิมนะครับ นะ แผ่นเพจปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แผ่นเพจปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ แบตเตอรี่ลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ปี หกเจ็ด นะครับ เม็ดอาร์คครบนะครับ คานหน้าเดิมนะครับ เช็คศูนย์ได้ทุกคัน มีเล่มให้ดูทุกคันนะครับ นะ อ่ะนี่ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ สวย มาดูคันนี้ดีกว่า ฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้ด้วย กับรถสวยๆเลยนะครับ มาดูคันนี้ มาด้าสองเข้ามาใหม่ อันนี้ก็เข้ามาใหม่ สีอะไรเนี่ย โอนตินเหรอ
มัน
สีสวยนะ
ใช่
เออ นี่สวย เป็นคือตัว Ultimate นะครับ ตัว Ultimate ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รถเชียงรายมือเดียวนะครับ รถยังไม่ได้ล้างเลย เดี๋ยวมาดูพร้อมกันพี่ อยากได้แม็กแต่งพี่ได้ตามนั้นเลยนะครับ แค่แม็กลูกค้าบอกว่าซื้อมา สี่หมื่น กว่านะครับ ซื้อมา สี่หมื่น กว่า ถ้าพี่อยากได้แม็กเดิมพี่บอกผมนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนให้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Ultimate นะครับ ไมล์วิ่ง สามหมื่น โล ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ปีผลิต สองพันยี่สิบสอง นะ ไม่ใช่ ยี่สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นะครับ รถสวยเลยสีดำด้วยนะครับ รถสีดำด้วย สวยมาก สวยมาก นะครับ สวยมาก ผมตั้งอยู่ที่ล้านห้าหมื่นพี่ ตัว Ultimate นะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะ อ่า ผมตั้งอยู่ที่ล้านห้าหมื่น แต่ถ้าพี่อยากได้ปี สองพันยี่สิบ ผมก็มี ผมตั้งอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมมีหลายคันโฉมนี้เริ่มเข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาก่อนเลือกก่อนเลย อันนี้เพิ่งเข้ามานะครับ เพิ่งเข้ามา ยังไม่ได้ล้าง นี่ ยังไม่ได้ล้าง แต่ให้ดู ให้ดูแบบยังไม่ได้ล้าง จะได้รู้ว่า เอ เค เราซื้อรถยังไงนะครับ ผมชอบให้ลูกค้าเห็นแบบ ก่อนที่ผมจะชงจะล้างนะครับ จะได้บอก จะได้รู้ว่าแบบ เฮ้ย ผมไม่ได้ย้อมนะ ผมไม่ได้ย้อมนะครับ ผมแค่มาปรับสภาพให้ล้างเลิ้งให้มันแบบสวยนะครับ อ่า ให้มันสวยนะครับ นี่ สวยมากพี่ สวยมากๆนะครับ พี่จะผ่อนแค่ประมาณหมื่น หมื่นหกบาทอ่ะ ไม่เกินหมื่นเจ็ดอ่ะ Ultimate นะครับ ปีผลิตปียี่สิบสองเลยนะครับ ดูภายในหน่อยไหม มา อันนี้อีกหนึ่งโซนนะครับ หลายคนยังไม่เคยเห็นโซนนี้นะครับ เพราะน้องทีมงานบอกว่า พี่ผมขอโซนนี้เถอะ เพราะว่ารถแน่นร้านเลย <laughs> แล้วลูกค้าก็แน่นด้วยนะครับ ลูกค้าก็แน่นด้วย อ่า พี่ตัว Ultimate นะครับ สวยมาก ล้านห้าหมื่นนะครับ เดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้นะครับนะหรือว่าลูกค้าดาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเอารับดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้า ก็ได้นะครับ ผมผมได้จริงนะ ผมผมได้จริงนะครับ ได้จริง บางทีเราจัด หนึ่งจุดเก้า ผมเอาตรงนะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้า ผมจัดมา ห้า ปีแล้วแหละนะฮะ มีให้ตลอดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ผมอยากให้มันดูพิเศษหน่อยนะครับ ผมก็เลยจัด ศูนย์จุดเก้าเก้า กับทุก segment เลยนะครับ ไปให้สุดพี่ ไม่ว่าจะลดหรือว่าเงื่อนไขนะครับ ต้องสุดนะครับ อันนี้ตัว Ultimate มา เดี๋ยวผมมีแถมให้อีก เปิดห้องเครื่องหน่อยมา ไหนๆก็ดูละ สวยนะพี่ แล้วผมชอบนะ ไอ้ตรงเนี่ยเขาเป็น rose gold ด้วยนะ เป็น rose gold ด้วยนะ นี่ ไมล์วิ่งสามหมื่นกว่านะครับ ไมล์วิ่งสามหมื่นกว่านะครับ มา เบาะหนังสวย เดี๋ยวล้างให้สวย เดี๋ยวเคลือบแก้วให้ด้วย นะครับลดราคาเกินล้านผมเคลือบแก้วให้หมดอะนะฮะ ช่ำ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  อันนี้แบบไม่มีดูรอย พี่ โอ้โห โอ้ยพี่รถไปขนาดนี้ทำไมขนาดนี้พี่ไปเปิดรถที่บ้านตัวเองก่อน ไปเลิดเปิดรถที่บ้านตัวเองก่อน ว่าเป็นขนาดไหน เวลาคนใช้รถนะครับปีสองพันยี่สิบสองเนาะรถวิ่งสองปีกว่า เขาไม่ได้ล้างเลยเขาไม่ได้ล้างเลยมันมีแค่ฝุ่นแต่ที่ผมเปิดให้ดูเพราะผมอยากให้ลูกค้าเห็นว่ามันไม่ได้มีเยิ้มนะ มันไม่ได้มีเยิ้มนะไม่ได้เป็นคราบน้ำมันเครื่องไม่ได้เป็นคราบประเก็นฝาวาล์วนะ มันไม่มีเยิ้มนะ อ่านี่เดี๋ยวผมล้างให้ใหม่กิ๊ก นะครับมีแค่ฝุ่นนะฮะมีแค่ฝุ่น นะครับรถผมเช็คฝุ่นได้ทุกคันนะครับไม่ได้มีขี้เปอะนะฮะรถน้ำท่วมผมไม่รับอยู่แล้วนะครับไม่รับไม่ขายแล้วพี่ซื้อกับผมอ่ะสบายใจได้เลยครับ ผมอ่ะ ช่วงนี้กระแสน้ำท่วมแรง ผมไม่รับน้ำท่วม ไม่รับชนหนักไม่รับกอไม้ผมก็ต้องระบุในสัญญาซื้อด้วย ชัดเจนตั้งแต่แรกและผมก็ต้องแฟร์กับคนที่ซื้อผมด้วยผมก็ต้องมีตาปั๊มเหมือนกัน ตอนนี้ได้ทั้งสองเลยนะครับการันตีนะฮะ รับประกันคืนรถร้อยเปอร์เซ็นต์ มา เดี๋ยวมาดูอยากโชว์ลงล้าง นะครับแล้วก็มี มีให้ดูหน่อยปะไหนๆก็อยู่แถวนี้นะอันนี้เป็นโซนลิฟต์นะครับผมเอารถเข้าศูนย์ทุกคันนะครับอันเนี้ยเขาเอาไว้เช็คแบบพวกผ้าเบรกนะครับช่วงล่างนะครับนะคือรถทุกคันที่ก่อนที่จะโชว์ต้องเช็คนะครับนี่ก็ถอดล้ออันนี้อันนี้ FORTUNER ปีสี่แปดนะครับ Auto โฟร์ Wheel ใครอยากได้นะครับ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับไม่แพงรถตีเทิร์นผมเองตัว V ด้วยแล้วรถสวยด้วยนะรถสวยเดิมด้วยรถสวยเดิมด้วยนะครับถอดล้อนะครับ อ่า มาเดี๋ยวมาดู ลงล้างว่ามีรถอะไรเข้ามาใหม่บ้าง ช่วงนี้รถต่อคิวเยอะมาก จี แอล เอ Facelift นะครับ เก้าแสนกว่าบาท เก้าแสนกว่าบาท นี่ ให้เห็นเลยนะครับ ให้เห็นเห็นเลย อ่าอันนี้ล็อกโคเนาะน้องเอามาล้างช่วงล่างนะครับล้างฝุ่นนะครับอันนี้ก็เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยเป็นขับสี่สีเทาดำใครหาอยู่เพิ่งเข้าเมื่อกี้เลยนะ เข้าเมื่อกี้เลย เอาแบบไม่แรงพี่ ขับสี่ปีสองพันสิบเก้าไม่หลักหมื่น เอาก่อนนะตั้งหน้ากล่องตั้งหน้าร้านเลยนะให้ถูกๆเลย เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท แต่ถ้าตั้งหน้าร้าน ผมว่าต้องมี เก้าห้าห้า เก้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทผมให้ นี่ แล้วก็มีฟอร์ดนะครับมีฟอร์ดเข้ามาเยอะมากฟอร์ดเข้ามาเยอะมากนะครับนะฟอร์ดเข้ามาเยอะมาก อ่า ใครมองหา หัวเดี่ยวนะครับ หัวเดี่ยวออโต้ four wheel rare item สี่แสนกว่าบาทอะพี่ สี่แสนเก้าหมื่นห้าพันบาทนะฮะ ตัว rare เลยนะครับออโต้ four wheel นะ แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ ใครจะซื้อสดเข้ามาคุยกันนะครับ เน้นจบทุกคัน เน้นจบทุกคัน ผ่อนแค่แปดพันกว่าบาทนะครับออโต้ four wheel นะออโต้ four wheel นะครับ รถสวยเลย ไมล์น้อยด้วย ไมล์หลักหมื่น เดี๋ยวนะ ไมล์หลักหมื่นนะย้อน ผมรู้สึกว่าจะเทไปละจำอะไรได้ทุกรถเนี่ย เดี๋ยวนะ <laughs> ไมล์เท่าไหร่นะ ไมล์ห้าหมื่นสามไมล์หลักหมื่นจริงๆนะครับ นะไมล์ห้าหมื่นสาม นะรถสวยเลยอ่ะ ให้เลย เบื่อแล้วเนี่ย ใครมองหารถไม่ถึงสามแสนนะผมให้เลยสองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทผมให้เลย PAJERO ให้เลยเนาะหนุ่มเนาะ ให้เลยตั้งอยู่ที่สามแสนสี่หมื่นห้าพันบาท สองเก้าเก้า ใครดูนะผมให้เลยแล้วรถผมสวยเดิมด้วยไมล์แท้ด้วยไมล์แท้ด้วยสวยเดิมด้วยนะครับ รถเบนซ์ รถเบนซ์ เลขทะเบียนสวย ตอนแรกอ่ะบอกจากใจเลยนะพี่อยากซื้อเก็บไว้เป็นรถพ่อเพื่อนผมเอง อยากซื้อเก็บไว้แล้วมาแต่ง เอามาแบบคลาสสิกอ่ะชอบอ่ะผมชอบมากเลยคลาสสิก ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาใครที่แบบมีเวลาเอาไปเถอะพี่ผมตั้งอยู่ที่หนึ่งหกห้าผมให้พี่เลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเบนซ์นะพี่ <coughs> เบนซ์นะผมถ้าจะไม่ผิดรถมือเดียวนะรถเชียงใหม่เดิมเลยกชแปดสี่สี่เลขนี้ผมให้ด้วย <coughs> คันขาวไม่ใช่โฟครับพี่ถ้าโฟไม่ใช่ราคานี้แน่นอนแต่สีเทาสีเทาดำพี่แม็กสีเทาดำมันเป็นโฟเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ผมให้เก้าสองห้า ผมให้เก้าสองห้านะครับให้เก้าสองห้าถ้าผมตั้งหน้าร้านอยู่ๆประมาณเก้าห้าห้านะครับเก้าสองห้าพี่จ่ายประกันเองนะรถสวยเลยสีเทาดำนะครับ นี่ ล็อกโคนะฮะล็อกโค น่าจะมีคนลองรถแน่เลย นะครับเห็นย้ายรถอ่ะลองรถเหรอ เขาลองโอเคโอเคให้เขาลองเลยนะครับ นะเนี่ยครับ ใครหาสี่ประตูเตี้ยๆนะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน พี่ได้แม็กใหม่ยางใหม่มันจบที่ยี่สิบบาทอะซื้อเอคาจบที่ยี่สิบบาทแต่พี่ได้แม็กใหม่ยางใหม่ได้สเกิร์ตรอบคัน แต่งเหมือน Ralliart อะแต่ความจริงไม่ใช่ Ralliart นะแต่งมันไม่ได้ต่างเลยแต่งเหมือน Ralliart เลยแล้วไม่น้อยปีใหม่ด้วยดอกเบี้ยผมถูกด้วยพี่ออกรถยี่สิบบาทผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับนะ อ่า นี่รีโวโฟสีขาว สองจุดแปด นะครับมาเพิ่งหลุดจองนะครับเพิ่งหลุดจองนะฮะ นะ ไปไหนลูก โอเคค่ะ มาใหม่ใช่ไหมคะ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อพลอยค่ะ น้องมาใหม่นะครับ ผมเลือกคนที่ทัศนคตินะครับ ใครก็ได้ จบการศึกษาอะไรก็ได้ถ้ามีทัศนคติที่ดีนะฮะบวกพี่เข้ามาเถอะนะครับผมเปิดรับหมดนะครับนะเติบโตไปด้วยกัน เออยาริสไอทีเพิ่งมาใหม่โอ้ยโอ้ยมาเดี๋ยวจัดให้แบบ จัดให้แบบถูกๆตัวฉลองครบหกสิบปีด้วยนะเห็นติดติ๊กเกอร์ถ้าปีสองพันยี่สิบสองไม่ว่าเป็นรถเก๋งรถกระบะนะครับติดติ๊กเกอร์นี้อยู่แล้วติดติ๊กเกอร์นี้อยู่แล้วนะครับนะผมให้เลย เอาไปเลย เอาไปถูกๆ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วย แพงไหมวะ แพงไหมนะ ถูกกว่านี้ได้ไหม เอาถูกกว่านี้ดีกว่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 าเดี๋ยวขอถูกกว่านี้หน่อยเดี๋ยวขอดูก่อน นะ นี่ แน่ตัว ตัวสปอร์ตวะเนี่ย นะฮะ นะบางบางทีรุ่นมันเยอะนะตัวสปอร์ตผมให้สี่สามห้านั่นพี่แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้เอาไปถูกๆเลยพี่ผ่อนแค่ เจ็ดพัน ได้สี่ประตูนะไม่ใช่ห้าประตูราคานี้หายากราคานี้หายากบอกเลยราคานี้หายากอ่ะฮะ นะยังไงฝากไว้ด้วยนะครับรถเข้ามาใหม่เยอะมากๆพี่ๆท่านใดนะครับที่มองหารถสวยๆนะครับเข้ามาเถอะพี่ได้รถกลับบ้านแน่นอนนะครับอันเนี้ย ไอเจ้าของเดิมไปใส่ อาร์ เอส เนาะผมให้เด็กแกะนะฮะแล้วมันก็ไม่ไม่ลอกเนาะเอามาจอดตรงนี้นะครับแกะออกเลยเพราะว่าไม่ได้นะครับแล้วก็โลโก้เขาไปใส่แบบครอบแดงผมเปลี่ยนเป็นของเดิมนะครับ อะไรน่าจะได้พรุ่งนี้นะครับ แล้วมาจอดตรงนี้ทำไมอ่ะตัวหน้าใหม่อะนะตัวนี้พออ่าปีปีสองพันสิบเก้านะครับไมล์วิ่ง หกหมื่น โลนะครับเป็นตัว เอส วี ตัวท็อปของเขาเลยอ่าเป็นตัว Minor Change นะครับกระจังหน้านี้แล้วนะครับผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับนะอ่ามาพี่ดูรถเจ็ดที่นั่งผมเยอะมาก เจ็ดที่นั่งผมเยอะมากนะครับมีทั้งไอ้รถตู้ด้วยอันผาดอันผาดมีสีแดงสีดำนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ ศูนย์จุดเก้า ครับของผมได้จริงนะฮะของผมได้จริงนะครับ มาดูบั้นท้ายสวยๆหน่อยแนวห้าประตูนะครับ อ่าโคโรล่าคอนะครับมีทั้งเบนซินล้วนและนี่ตัวเป็นตัวไฮบริดนะครับไฮบริดนี้ยังไม่พอนะครับเป็นตัวซันรูฟด้วย เป็น premium safety ถ้ามีซันรูฟเขาเรียกว่า premium safety ถ้าไม่มีซันรูฟ จะเป็นพรีเมียมนะครับนะแล้วก็มีตัว smart ตัว low นะครับแล้วก็ ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ ซี เอ็กซ์ สาม มีปียี่สิบเอ็ดนะครับมีปีสิบเจ็ดด้วยนะครับปีสิบเจ็ดราคาสามเก้าเก้าเองนะครับปียี่สิบเอ็ดก็อยู่ประมาณ สี่แสน กว่าบาทนะครับ นะถ้าสามเก้าเก้าผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาท ซี เอ็กซ์ สามสิบ นะครับเหลือคันสุดท้ายแล้วสนใจรีบเลยราคาไม่แรง เข้ามาเถอะพี่ชอบรถผมแล้วอย่าเดินออกร้านคุยเลยคุยเลย คุยเลย เดี๋ยวมีตัวแรงให้ดูอันนี้เพิ่งจองเมื่อเช้าไอ้เอชวีอะ แจ๊ดกำลังนั่งคุยทำสัญญาอยู่นะครับนั่งคุยทำสัญญาอยู่ นะฮะแจ๊ดเพิ่งไม่รู้ว่า เห็นน้องเขาทำสัญญาอยู่ที่โต๊ะ <coughs> เอสติมา ผมอ่ะ ผมชอบมากเลยผมบอกให้แฟนใช้แฟนไม่ใช้เลย <laughs> ถึงรถเขาจะปีเก่านะแต่ผมผมชอบมากอ่ะเออมันนั่งสบายด้วยขับดีด้วยนะฮะแล้วขายไม่แรงนะครับขายไม่แรงนะครับแล้วพี่ดูผมเห็นเขาขายห้าหกแสนเลยนะ เออ ผมขายแค่แบบ สี่แสนเจ็ดหมื่นห้าพันบาทนะฮะได้เบาะหนังด้วยอ่ะแล้วคุณพ่อคุณแม่นี่แบบนั่งสบายเลยนะ แล้วพี่พี่ดูภายในเปิดภายในดิ คือคือดีอ่ะตอนแรกผมอยากให้แฟนใช้มากเลย เนี่ย สวยเลย นะครับสวยเลยถ้าใครหารุ่นนี้นะไม่เป็นรองใครไม่เป็นรองใครเลยนะครับสวยมากและราคาสี่เจ็ดห้าก็ถือไม่แรงนะครับเพราะผมเห็นเขาตั้งกันห้าหกแสนเลยนะครับนะเดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับนะอ่า สวยเลยอะประตูไฟฟ้าทั้งสองข้างเลยนะ ปีเท่าไหร่อะปีสิบสองมั้ง อ่ะมา นี่